สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna สี่ คลิปที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna สี่ กับตลาดคริปโตนะฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันซึ่งเป็นวันหวยออกนะ หลายคนก็บอกว่าอยากรวยนะ อยากรวยทางลัด อยากรวยเร็วนะ บางคนก็อาจจะเสี่ยงโชคอยู่บ้างนะฮะ แต่บางคนก็เลิกเล่นหวยไปแล้วนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะการลงทุน บางคนก็อยากต้องการเลือดสูบฉีดนะ วันนี้เองนะผมก็จะให้คุณดูว่าถ้าคุณจะถูกหวย สามสิบ ล้านโดยซื้อชิบะ อันนี้เอาชิบะก่อนนะ เอ่อ คุณจะต้องนะลงทุนเท่าไหร่ แล้วคุณจะได้เงินเท่าไหร่หลังจากชิบะเนี่ยไปหนึ่งเซนนะ อันนี้ที่ที่ชิบะหนึ่งเซนนะ แต่วันนี้เองเนี่ยก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะฮะ เอ่อ เดิมเนี่ยผมแจ้งชุมชนไว้ว่าผมจะทดสอบในการลงทุนด้วยเหรียญ Ripple ห้าพัน ใช่ไหมฮะ กองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ห้าพัน แล้วก็ซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ห้าพัน เสร็จแล้วผมก็กดออเดอร์ไว้แล้ว จริงๆอะซื้อไว้หนึ่งเหรียญแล้วหนึ่งหุ้นอะนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะซื้อเพิ่มให้มันครบ ห้าพัน เนี่ย ผมก็ทำออเดอร์ทิ้งไว้ แต่เจ้าหน้าที่ของ Innovative In Innovate X นะของ เอส ซี บี เนี่ย ก็โทรศัพท์มาแจ้งว่าให้ช่วยยกเลิกให้หน่อย เพราะว่า เอ่อ กลต.ของประเทศไทยยังไม่รับรองนะ ไอ้ที่ซื้อไปแล้วก็ซื้อไป ผมก็เลยบอกแม่ รู้งี้ซื้อครั้งแรก ห้าพัน ก็จบไปแล้วนะฮะ ก็เลยไม่เป็นไรฮะ ซื้อไว้เป็นขวัญถุงหนึ่งหุ้นก็พอนะ ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในการทดสอบว่าสรุปแล้วการลงทุนชนิดไหนเนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่ากันภายในหนึ่งปีนะ อันนี้ก็ว่ากันไปผม ไม่ค่อยเชื่อคนอื่นฮะ ต้องทดสอบด้วยตัวเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ อีกเรื่องนึงซึ่งเกี่ยวข้องกับ Luna Sea มีอยู่สองเรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยก็คือกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยเห็นชอบให้มีการเลื่อนการพิจารณาคดีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ เพราะเหตุด้วยว่าโดเนี่ยยื่นคำขอนะว่า กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยนะ จะเสร็จสิ้นก็ประมาณมีนา ซึ่งเขาก็จะอาจจะเข้ามาเพื่อจะมาต่อสู้คดีนี้ ซึ่งกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขายินดีอยู่แล้วนะที่โดจะไปพอโดจะไปเนี่ยเขาก็ชอบเลยนะเขาก็เห็นชอบในการเลื่อน ซึ่งก็เป็นมุมมองที่ดีที่ในวันนี้ เอ่อ กลต.สหรัฐอเมริกาประกาศแจ้งเลื่อนการพิจารณาคดีก็คือทั้งสองฝ่ายเห็นชอบเลื่อนศาลคงก็ต้องเลื่อนไปตามนั้นนะ อีกเรื่องนึงนะฮะ วันนี้ราคาของ Luna C เนี่ย U เอ่อ ยู เอส ที ซี เนี่ยพุ่งขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากสองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องการเลื่อนการพิจารณาคดีของของศาลนี่แหละ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการอัปเดตความปลอดภัยนะในเชนนะในการพัฒนา อันนี้ก็เป็นในทางเทคนิคฮะ เอ่อ ตัว layer หนึ่งนี่ก็ทำงานนะค่อนข้างค่อนข้างดี แต่ว่าอย่างที่ตัว ซี อี โอ ของ Terraform Lab คุณคิดเนี่ยก็บอกว่าความเสถียรในเรื่องนักนักพัฒนาเนี่ยมันยังไม่เสถียรคือมันเปลี่ยนคนบ่อยนะคือเขาก็มองว่าเขาอะมีทีมพัฒนานะ พร้อมนะ มีตังนะ มีคนนะ สนใจไหมที่จะกลับมาอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเป็นการสร้างนะ ให้ ให้ชุมชนเนี่ยนะเขาเรียกว่า เขาทอดสะพานมาแล้วส่วนคุณจะมีใจข้ามไปหาเขาหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะเอออันนี้ก็ว่ากันไปเนาะอ่ะเรามาดูเรื่องแรกนะฮะเราต้องมาใส่น้ำจิ้มให้กับชีวิตอยู่บ้างนะความหวังในชีวิตนี่มีความสำคัญมากเลยบางคนอาจจะลงทุนใน Luna Sea อย่างเดียวไม่ได้ลงทุนในชิบะเพราะว่ากระดานของ Bit Bitkub ไม่มีแต่ตอนนี้นะของ Binance Thailand เนี่ยได้ list อ่าตอนนี้เขาก็ใช้ได้แล้วนะฮะก็คนไทยสามารถสมัคร Binance ของ Thailand นะของ Thailand นะนะฮะแล้วก็ซื้อชิบะอินุได้ฮะตอนนี้มีชิบะอินุขายจริงๆชิบะอินุก็ขายอยู่ในกระดานของ Bitazza นะแล้วก็กระดานของ Binance Binance Thailand ก็มีการ list ชิบะเข้าไปด้วย นะฮะถ้าเกิดคุณอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้าน บางคนเห็นคนถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านก็อิจฉาเขาใช่ไหมฮะอยากจะเป็นอย่างเขาบ้างนะอยากจะมีดวงอย่างเขาบ้าง แต่บางทีไปซื้อหวยเนี่ยทุกงวดทุกงวดห้าใบมันก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราเอาเงินนะฮะที่ลงทุนตรงนั้นเนี่ยมาซื้อชิบะทิ้งไว้แล้วรอล่ะคุณก็อาจจะถูกวันที่หนึ่ง สามสิบล้านได้สักวันใดวันหนึ่งถูกไหมฉะนั้น ความเสี่ยงความการลงทุนแบบไหนมันเสี่ยงน้อยกว่ากันอ่าลองคิดดูนะเรามาดูนะฮะ เออชิบะอินุเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะที่จะได้หนึ่งล้านดอลลาร์หนึ่งล้านดอลลาร์ก็คือประมาณสามสิบห้าล้านบาทก็เหมือนถูกวันที่หนึ่ง สามสิบใบนะโดยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ก้อนเดียวนะอันนี้ก็เป็นบทความของ Vulture Guru นะฮะจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกฮะเพราะว่าหนึ่งดอลเอ่อหนึ่งเซนเนี่ยเป็นราคาที่เอ่อตัวชุมชนเนี่ยกาวกันค่อนข้างหนัก นะเป้าแรกเลยคือหนึ่งเซนเป้าที่สองคือหนึ่งบาทใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นห้าเซนเนี่ยมันเกินหนึ่งบาทอยู่แล้วนะอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าคุณจะลงทุนแล้วคุณจะได้หนึ่งล้านหนึ่งล้านเนี่ยคุณจะต้องใช้เงินเนี่ยเขาก็ตีประมาณมาให้นะ คุณจะต้องมีชิบะเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยล้านเหรียญฮะ คุณจะได้เงินนะฮะสามสิบล้านเนี่ยผมเคยพูดนะเออผมเคยพูดว่าถ้าเกิดคุณอยากจะถูกหวยสามสิบล้านคุณต้องมีชิบะ ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะได้เงินประมาณสิบห้าล้านบาทนะคุณต้องมีชิบะไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านเหรียญ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมีเงินอยู่สัก เอ่อสิบห้าล้านก็เป็นเท่าไหร่ประมาณ เอ่อประมาณเจ็ดล้านนะคุณก็จะต้องมีอยู่ยี่สิบห้าล้านเหรียญ นะฮะเป้าหมายเลยเนี่ยที่ชุมชนเนี่ยเขามองกันก็คือหนึ่งเซน นะคุณต้องใช้เงิน ในการซื้อ อ่าตัวชิบะเองเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน หรือประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น กว่าบาทนะ สามหมื่นห้าพัน นะฮะเนี่ยคุณต้องใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน ในการซื้อให้ถึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชิบะอยู่ประมาณนี้จริงๆอ่ะคุณอาจจะใช้เงินน้อยตอนที่มันยังไม่ถึง หนึ่งพัน แต่ตอนนี้ราคามันดีดขึ้นมามันก็เลยต้องใช้เงินเยอะนะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนะคุณเสี่ยงโชคโดยการซื้อลอตเตอรี่ห้าใบเนี่ยในทุกๆงวดโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะถูกหวยเมื่อไหร่ หรือชีวิตนี้คุณอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้นะแล้วคุณก็จะเงินนั้นมันก็หายไปคุณลองเอาง่ายๆนะสมมุติคุณจะต้องรอนะฮะจะต้องรอชิบะเนี่ยถึงปีหกแปดนะถึงปีหกแปดนะแปดพฤษภาหกแปดถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนหกเก้าใช่ไหมฮะตามพื้นดวงเขาเนี่ย เออถ้าคุณจะรอถึงตรงนั้นนะเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะหวยเนี่ยมันออกทั้งหมดเนี่ยสิบสองงวดใช่ไหมเอาลองคูณเครื่องคิดเลขนะคูณสดเลยนะฮะเอาง่ายๆนะในหนึ่งปีครึ่งนะหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งก็ประมาณ เอ่อสิบสองเดือนแล้ว บวกเข้าไปอีกหกใช่ไหมสิบสองบวกหกใช่ไหมฮะแล้วคูณเข้าไปเพราะปีหนึ่งมันยี่สิบสี่ใช่ไหมก็คูณสองเข้าไป ก็จะประมาณสามสิบหกงวดนะฮะคุณซื้อลอตเตอรี่เนี่ย อ่าสามสิบหกงวดนะลอตเตอรี่เนี่ยห้าใบนะคูณแปดสิบอันนี้คือราคาราคากองสลากนะ <laughs> คุณอาจจะได้ไม่ได้ราคานี้หรอกอ่าเท่ากับนะสี่ร้อยอ่าสี่ร้อยบาทต่องวดคูณไปสามสิบหก คุณจะต้องใช้เงินเนี่ยนะซื้อลอตเตอรี่ไปโดยที่คุณไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะฮะ แล้วคุณซื้อเลขเดียวเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะถูกวันที่หนึ่งไหม ห้าใบอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อกับการเอาเงินมามาเนี่ยมาซื้อทิ้งไว้แล้วก็รอไปสักปีครึ่งเนี่ยนะฮะก็ซื้อหวยไปปีครึ่งเนี่ยงวดละชุดละชุดละชุดเนี่ย นะฮะคุณก็เลือกเอาอันนี้คือการตัดสินใจที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตว่าเออ นะเราก็เล่นหวยมานะ จริงๆเนี่ยผมเคยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแบบหวังเหมือนคุณอะ อยากจะรวยอยากจะมีสภาพทางการเงินนะก็ซื้อมาแล้วผมก็มานั่งมองลอตเตอรี่ทุกวันทุกวันไม่ถูกอะ ผลสุดท้ายเนี่ยครั้งสุดท้ายเลยที่ผม ใส่เอาลอตเตอรี่ทั้งหมดที่ซื้อเนี่ยใส่กล่องแล้วส่งไปที่วัดที่สมุทรสาครน่ะที่เขาทำเป็นไอ้ดอกไม้จันทร์น่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณค่าของมันได้เพียงแค่ดอกไม้จันทร์เผาศพ ได้แค่นั้นนะฮะไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นถ้าผมเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาที่ซื้อลอตเตอรี่โดยหวังจะถูกวันที่หนึ่งนั้นเนี่ยมาซื้อในพวกนี้ ความเสี่ยงเนี่ย มันยังไงหวยมันเสี่ยงมากกว่าคือไม่ถูกมันหายไปเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณซื้อนะเนี่ยไอตัวเหรียญเนี่ยอย่างน้อยเหรียญมันยังอยู่มูลค่ามันยังอยู่หลายคนที่เปลี่ยนจากการเล่นหวยเนี่ยนะฮะมาซื้อตรงนี้หรือบางคนบอกว่าเนี่ยใช้เงินประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะฮะซื้อชิบะเอาไว้ นะคุณอาจจะถูก ถ้าเป็นคนที่นิยมเล่นหวยไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมฮะหรือหวยใต้ดินเนี่ยก็จะถูกประมาณ สามแสนห้าหมื่น ถ้าเกิดมันถึงหนึ่งเซนนะ ก็แปลว่าก็คุ้มกว่าไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันนะฮะพิจารณาให้มันรอบคอบนะฮะความคุ้มได้คุ้มเสียอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมพูดก่อนวันหวยออกคือวันพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ได้เป็นวันหวยออกวันนี้เป็นวันครูนะฮะ อีกอันนึง Bitcoin นะหลายคนก็บอกว่า Spot Bitcoin อี ที เอฟ ยังไม่ขึ้นผมก็พูดไปเมื่อวานแล้วมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน นะช่วงนี้เนี่ยมันจะเกิดการขายเพื่อ swap นะจริงๆไม่ใช่ swap หรอก convert convert นะฮะ จี บี ที ซี นะของไอตัว Grayscale เนี่ยคุณเคยเห็นภาพที่ผมเคยให้คุณดูใช่ไหมฮะ Grayscale เนี่ยเป็นคนที่ถือบิตคอยน์ในอันดับสามฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทยอยรินขายเพื่อไม่ให้กระทบกับราคา เขาจะไม่ได้ขายตุ้มเดียวหรอกเขาจะค่อยๆ convert ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบ นะฮะอันนี้ก็ถือวิธีการของเขาฉะนั้นมันก็จะ sideway อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าดาวพฤหัสจะมานะเดินปกติยี่สิบห้านะผมก็พูดไว้ตั้งแต่วันที่เก้ามกราแล้วว่าดาวพฤหัสเนี่ยเดินกลับเลนเนี่ยตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงจะเดินเป็นปกตินะคุณก็ต้องเห็นมัน sideway อย่างนี้แหละแต่โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยรอบที่แล้วมันก็หักหัวลงอย่างนี้นะ เออก่อนที่มันจะขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยมันก็มักจะหักหัวลงอย่างนี้เสมอใช่ไหมฮะเนี่ยหักหัวลงแบบเนี้ยแต่มันไม่ลงอย่างนี้นะ อันเนี้ย บางคนเนี่ยเขามองว่าอันนี้ก็คืออันนี้ บางคนนะเขามองว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว pattern ของมันเนี่ยมันจะไม่ใช่ pattern ของปีนี้นะมันจะเป็น pattern ของปีนี้นะฮะเออเอาก๊อปมาอันนี้ถ้าเกิดเขาเอา pattern ของปีนี้มาเป็นเนี่ย วาฬเขาก็บอกว่าก็หลอกเม่าไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าวาฬเนี่ยทำให้เชื่อว่า pattern นี้จะเป็นแบบนี้เนี่ยอ่าพวกรายย่อยเนี่ยจะไปรอเก็บกันในช่วงนี้โดยเข้าใจว่ากราฟจะเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆแทนที่กราฟมันจะเป็นแบบนี้กลับไม่เป็นอย่างนี้มันขึ้นนะพอมันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย อ่ารายย่อยก็บอกเฮ้ยฉันตกรถเว้ยนะฉันต้อง FOMO แล้วนะฉันต้องกระโดดเข้าไปแล้วนะคุณก็กระโดดขึ้นไปเพื่อทำให้ราคามันไต่ขึ้นเขาเรียกว่าเป็นนั่งร้านให้วาฬเหยียบหัวนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเออ ไม่รู้นะใครจะดูกราฟยังไงเนี่ยถ้าใครเก็บมาตั้งแต่หมื่นหกเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะ แล้วมีด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะลูกศิษย์ในสำนักอาจารย์ต้นสำนักแรกเนี่ยเขาติดบิตคอยเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาซื้อบิตคอยก่อนนั้นแล้วเขาก็มาซื้ออีกครั้งหนึ่งเขาคิดว่ามันจะไปต่อหลังจากนั้นมาเขาก็เขาเรียกว่าขาดทุนนะคือไม่ได้ขาดทุนนะติดดอยเขาก็เลยมาดูดวงมาเล่าให้ผมฟังเสร็จแล้วเนี่ยเขามาดูอีกครั้งหนึ่งนะเขาก็บอกว่าเขาถัวเฉลี่ยมาเนี่ยในช่วง หมื่นหกพัน เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาไม่ขาดทุนแล้ว เขาเสมอตัวแล้วนะหลังจากนี้คือกำไรฉะนั้นเขาสบายๆเลยฮะเขารอ halving รอบหน้าได้ฉะนั้นเนี่ย เขาก็ถือว่าเขาเฉลี่ยทุนจากสองล้านลงมาเนี่ยอันนี้คือเขาเป็นอ่าบิตคอย โดยแท้นะบิตคอยในสายเลือดนะฮะเขาไม่มีเหรียญอื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้อันนี้ก็คือบิตคอยนะเอาว่ากันไป อย่างที่บอกเราไม่ปิดกั้นความรู้อีกอันนึงเป็นข่าวลือนะ ก็มีข่าวลือบอกว่าคุณจัสตินซันเนี่ยอยู่เบื้องหลังของบล็อกเชน layer สองเนี่ยที่เรียกชื่อว่าลอยชินะฮะ อ่าโดยลอยชิเองเนี่ยจะใช้ชิบะนะเป็นค่าแก๊สก็ดีนะฮะถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีเพราะว่าตัวเอ่อของ ของใครฮะของตัวคุณจัสตินซันเนี่ยได้มีการกว้านซื้อชิบะเนี่ยค่อนข้างเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครจำได้นะฮะถ้าเกิดเขาใช้ชิบะเป็นค่าแก๊สจริงๆมันก็ถือว่าเป็นการเผาสำคัญ แต่อย่างที่บอกคุซาม่าบอกครั้งก่อนหน้านั้นว่าการที่จะเผาใหญ่เนี่ยนะฮะมันเป็นไปได้ไหมเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ในโลกคริปโตนะทุกอย่างเป็นไปได้หมดดังนั้นแล้วเนี่ยพอทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าในช่วงที่ราคามัน sideway เนี่ยนะฮะวาฬเขามาเก็บไว้เท่าไหร่ คืออย่างที่บอกครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะราคามันขึ้นไอ้ที่ FOMO รอบใหญ่คือหนึ่งช่วงเวลานะช่วงเวลามันได้สองอ่า Binance Lead ในช่วงเวลาที่ก่อน Bull Market นะฮะ lead เข้ากระดานก่อนนะฮะหลังจากนั้น sideway อยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นราคาขึ้นรอบใหญ่เลยคือ Bulltarik นะฮะโยนเหรียญเผาไปประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณครึ่งหนึ่งนะทำให้อุปทานเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะการกระทำตรงนี้เนี่ยเป็นการกระทำของมนุษย์ฮะไม่ใช่เทคโนโลยี นะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะวาฬเนี่ยเขาเก็บ Luna Sea ไว้เท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกมันมีกระเป๋าหลายกระเป๋าที่มันพิรุธ มันหาคำตอบไม่ได้เช่นกระเป๋าที่มันมีจำนวนเท่าๆกัน นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า Binance ถือจริงๆเท่าไหร่เพราะว่าเขาใช้กระเป๋าของผู้ใช้กับกระเป๋าของเขาเนี่ยร่วมกันนะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีการเปิดเผยที่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะบรรดาวาฬทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขาเก็บกันเท่าไหร่นะไม่มีใครรู้พอไม่มีใครรู้เนี่ยมันก็มันก็เลยทำให้เราคิดไปเป็นข่าวลือบ้างแต่อย่างที่บอกในโลกคริปโตเนี่ยนะฮะ ข่าวลือมักจะเป็นเรื่องจริง อย่างก็ spot Bitcoin อี ที เอฟ ก็เห็นลือกันจังปีที่แล้วผลสุดท้ายก็ไม่มีการยอมรับมายอมรับกันจนมันจะอนุมัติแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยลือข่าวลือมักจะเป็นข่าวจริงในโลกคริปโตเสมอ นะเรื่องนี้ก็เหมือนกันฉะนั้นเราก็ดูดูกันไปในเรื่องการเผาครั้งนี้เพราะว่าคงไม่มีใครทำให้เหรียญที่อยู่ในมือตัวเองแล้วตัวเองเอาเงินสองร้อยกว่าล้านเนี่ยนะฮะ มาเผาเล่นโดยไม่หวังอะไรคงไม่มีหรอกนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ มันสามเหรียญของผมมีอยู่แล้วนะบางคนบอกอาจารย์คลิป Luna Sea อาจารย์พูดชิบะจริงๆเนี่ยชิบะ Luna Sea เอ็กซ์ อี ซี ที่ผมพูดน้อยที่สุดเลยนะซึ่งเป็นดวงที่ดีก็ยังพูดน้อยเพราะว่าดวงเขาจังหวะสองปีครึ่ง ฉะนั้นก็ดูกันไปฮะเพราะว่าชิบะเองเนี่ยดวงคนชิบะนี่ที่เกิดราศีพฤษภพิจิกเนี่ยที่ถือชิบะอยู่เนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ถือลูน่าด้วยหรือเปล่านะ ก็มีดวงโชคใหญ่ นะคือผมเนี่ยใช้เกณฑ์ดวงโชคใหญ่ของผู้ถือผมไม่ค่อยได้ใช้ดวงโชคใหญ่ของคนที่ในดวงของเหรียญเหรียญมันมีดวงของมันอยู่แล้วแต่คนที่จะมีโชคเพราะเหรียญไหนนี่มันเป็นดวงของเขาไงเขาถือชิบะไว้เนี่ยจำนวนมากนะเขามีดวงโชคเนี่ยตั้งแต่วันที่ นะฮะสามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดสำหรับคนที่ถือชิบะนะฮะส่วนลูน่าเองเนี่ยก็ให้ลุ้นนะว่าสะพานเชื่อมใจระหว่างคุณคริสเนี่ยกับชุมชนเนี่ยมันไปได้ไหมแต่ผมมองแล้วว่า ฝั่งเราก็มีมีใจอยู่พอสมควร เพราะว่าเราต้องการเงินและต้องการ dev นะนักพัฒนาที่ยั่งยืน เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินโดยใช้เงินใน commu ไปเรื่อยๆนะก็ดูกันไปนะสำหรับเรื่องนี้ส่วน อ่าโปรเจกต์หรือ Twitter ของรอยชีเองนี่ก็ตามที่เห็นนะนะฮะก็เป็น Twitter สีทองนะแต่ทวิตเตอร์สีทองมันซื้อได้ฮะใช้เงินเยอะๆซื้อได้นะมันมีอยู่เจ้าหนึ่งอะ ทำตัวเป็น Twitter สีทองผลสุดท้ายเนี่ยก็ถูกปลดเพราะว่าไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> เพราะมันไม่ใช่บริษัทไง แต่ผมเป็น Twitter Blue นะฮะยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะมีหนึ่งเดียวนะใครที่เอาหน้าผมไปใช้ผมเคยแจ้งแล้วนะฮะว่ามี TikTok ปลอมมี Facebook ปลอมนะฮะมี Twitter ปลอมคุณต้องระวังไว้ด้วยนะยิ่งถ้าส่งลิงก์อะไรให้คุณกดเนี่ยอันตรายมากเพราะว่าหนึ่งผมไม่ส่งลิงก์สมัคร Exchange ให้คุณแน่นอนสองผมไม่ส่งลิงก์ให้คุณสมัครอะไรเลยเพราะว่าช่องเราไม่ได้ขายอะไรเลยขนาดมีพวกสปอนเซอร์มาต้องการให้ผมพูดในช่องผมก็ผมก็ผมไม่รับนะผมไม่รับเพราะว่าช่องเราเป็นแค่ช่องเฉพาะกิจนะเฉพาะกิจส่งคุณถึงฝั่งฝันแล้วคุณรวยแล้วผมก็บ้านใครบ้านมันนะผมก็จะเลิก <laughs> นะอันนี้ก็ตามนี้อีกอันนึงเป็นการกาวฮะอันนี้ถือว่ากาวหนักอยู่พอสมควร แต่จริงๆอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ไอ้ภาพนี้เนี่ยมันส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้ว เนี่ยไอ้ภาพเนี้ย มันส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะเขาบอกคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะตัวเอ่อเหรียญพวกนี้จะราคาเท่านี้ก็คือ Bitcoin เนี่ยแสนห้านะสองพันยี่สิบห้านะไม่ใช่ปีนี้นะ Luna Sea เนี่ยเจ็ดดอลลาร์ นะเขาบอกว่าเจ็ดดอลลาร์นะแต่มันมีอยู่เหรียญหนึ่งอะราคามันไปแล้วก็คือ Solana Solana เนี่ยไปร้อยเกือบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบหกแปลว่ามันมันมันถูกเหรียญหนึ่งแล้วอะนะมันถูกเหรียญหนึ่งมันทายถูกเหรียญหนึ่งแล้วฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดชิบะเนี่ยไปเกินหนึ่งบาทอันนี้ก็ถูกอีกนะผมก็สบายแล้วนะทั้งชิบะทั้งลูน่านะบ้านใครบ้านมันจริงๆอ่ะ <laughs> ฉะนั้นถ้าลูน่าเนี่ยไปหนึ่งดอลนะผมว่า เกิดสุลต่านในเมืองไทยแน่นอนเลยนี่ก็โคตรกาวเกินไปนะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ถามว่าบางคนก็บอกมันก็ถูกไปหนึ่งเหรียญนะอาจารย์ก็คือโซลาน่านะอันนี้ก็ดูกันไปนะถือว่าเป็นกาวๆเขาเรียกว่านั่งเทียนเขียน ส่วน X นะ Twitter หรือ X นะผมก็ชอบเรียก Twitter ชื่อเดิม ตัว X เองได้รับใบอนุญาตในการชำระเงินนะก็คือทำทำธุรกรรมเยี่ยงธนาคารนะของรัฐยูทาห์ ถ้าผมก็เลยมองนะว่าจริงๆเขาจะเกี่ยวใบอนุญาตให้ครบเลยหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่ากลางปี สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหรือปีนี้เนี่ยนะฮะเขาจะทำให้ Twitter เป็นธนาคาร คือคุณจะโอนเงินได้เนี่ยคุณต้องเป็น Twitter Blue หรือเปล่า นะก็คือคุณต้องยืนยันตัวตนก็เหมือน เค วาย ซี บัญชีอ่ะคุณถึงจะชำระเงินโอนเงินหากันได้ก็คือใช้ช่องทาง Twitter เป็นเว็บสามนะอันนี้ก็ดูกันไปนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญเลยแล้วก็เป็นความกาวของคนในโลกคริปโตอยู่พอสมควรแล้วเป็นเหรียญที่ราคาจับต้องได้ คือจริงๆเนี่ยตัว Bitcoin Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยก็ถือว่าราคาเหรียญมันก็จับต้องยากสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะส่วนตัวลิปเอ่อตัว เอ่อ Ethereum เองเนี่ยก็ถือว่าสูงแต่ Ripple เนี่ยนะราคาเหรียญละยี่สิบบาทนี่พอจับต้องได้นะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะว่าจะมีการขอ spot นะ spot ไอ้ Ripple เนี่ยจริงๆมันหลุดออกมาจากอ่า ไอ้กองทุน Valkyrie นะซึ่งก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ขอ spot Bitcoin อี ที เอฟ นะ แต่ถ้าเกิดมันผ่านเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบทุกเอ่อ แบบเนี้ยนะฮะ Bitcoin เนี่ยมันครบทั้งทั้งหมดนะสิบสาม สิบสามแต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีคนยื่นเพิ่มนะ Ethereum ก็มีการยื่นไป เสร็จแล้วก็จะมีคาดการณ์ว่าจะยื่นเพิ่มเติมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัว Ripple เองเนี่ยมันมีข่าวหลุดออกมาจาก Valkyrie ว่ามันก็สามารถแล้วก็มีคนวิเคราะห์นะนักนักนักวิเคราะห์ของ Bitcoin ที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็วิเคราะห์บอกว่าจริงๆเนี่ยนะมันจะมีการอนุมัติ Ethereum เนี่ยนะฮะในกลางเดือนพฤษภานี้แต่สิ่งที่เขา เขาคิดเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยศาลเนี่ยตัดสินนะศาลตัดสินนะตัว Ripple เนี่ยว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ไปแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มันมีความชัดเจนแล้วในทางกฎหมาย พอมันมีความชัดเจนในทางกฎหมายแล้วมันมีโอกาสที่ที่จะได้จดนะทะเบียนอ่า spot อี ที เอฟ ก่อน และอาจจะก่อน เอ ดี เอ ด้วยและจะก่อน Solana ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยมองว่าเออสรุปแล้วไอ้ข่าวข่าวลือเนี่ยบางทีอย่างที่ผมบอกข่าวลือบางทีก็อาจจะเป็นข่าวจริงนะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือมีความสัมพันธ์อันดีนะในระดับนักการเมือง นะฮะและคือเขามีความสัมพันธ์อันดีกับ ริพับลิกันนะซึ่งวันนี้เองเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็คว้าคะแนนเสียงที่จะได้ลงเป็นประธานาธิบดีนะ ของสหรัฐอเมริกานะโดยการโหวตมั้งนะการโหวตในส่วนของพรรคเขานะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าทรัมป์มาเนี่ยนะฮะ Ripple เนี่ยพังอาจเลยนะเพราะไอเนี่ยก็คือคือ Ethereum เนี่ยมันอยู่นอกสหรัฐอเมริกา เขาอ่ะจะเอาคนของเขาอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระดานเขายังเอาแค่ Coinbase เลย Binance เขายังเฉือนคอทิ้งเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย Ripple เนี่ยก็เป็นคนของเขานะพอเป็นคนของเขาเนี่ยโอกาสที่มันจะมาก่อนอาจจะแซงแซงทางโค้ง Ethereum ก็ได้นะถ้าเกิด Republican พังอาจนะอันนี้คุณก็ดูกันไปแล้วกันสำหรับ โปรเจกต์นี้นะ อันนี้ก็เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ อี ซี นะก็เป็นหนึ่งในสามเหรียญแต่ผมพูดน้อยมากเพราะใช้เวลาสองปีครึ่งอะนะส่วน Bitcoin เองทำกราฟในลักษณะเป็น pattern ตามตำราก็มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นลักษณะนี้นะนี่แบบนี้เลยนะ อ่าอันนี้ก็ คอยเอ่อ CryptoQuant นะก็วิเคราะห์นะว่า ไอ้ตอนที่มันล่มเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยเขา เขาผิดไปอันหนึ่ง การล่มตรงนี้เนี่ยเกิดจากลูน่าใช่ไหมอ่าจุดนี้คือลูน่าจริงๆเนี่ยบิตคอยเนี่ยจะทำตัว W อยู่แล้ว แต่แทนที่จะจบ W มันไม่ใช่ไงมันถูกทุบลงมา แล้วการทุบลงมาเนี่ยคือฝีมือมนุษย์ นะฝีมือมนุษย์คือเกิดเหตุการณ์ใหญ่เหมือนโควิดเนี่ยฮะ อันนี้คือเขาเรียกว่า accident มันคือเหตุสุดวิสัย มันถูกทุบจริงๆเนี่ยบิตคอยมันควรจะต่อมาอย่างนี้แล้วไปเลยไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องการแกล้งเพื่อจะเก็บของนะเกิดโควิดขึ้นมาราคาดิ่งร่วงแล้วขึ้นเป็น bull market ใหญ่เห็นไหม เออ ไอ้ไอ้ตัวบิตคอยเองเนี่ยกำลังจะทำ W แล้วนะแต่ทำไม่สำเร็จฮะโดนวิกฤตลูน่าร่วงปืดลงมานี่รอบที่หนึ่ง T Arrow ปืดรอบที่สองใช่ไหมสองปืดนะอ่าสองปืดนะสองปืดหลังจากนั้นมาเกือบจะผงกหัวได้อยู่แล้วก็มีข่าวของอะไรฮะ เอฟ ที เอ็กซ์ ปืดลงมาอีกแท่งหนึ่งนะแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้พอหลังจากนี้เกิดอะไรฮะ ตัว Binance เนี่ยนะฮะเขาเปลี่ยน บี ยู เอส ดี นะ บี ยู เอส ดี นะมาเป็น Bitcoin ราคาขึ้นฮะคือเขาเอาเปลี่ยนสินทรัพย์เนี่ยจาก บี ยู เอส ดี ซึ่งเป็นสกุลเงินเอ่อ stable coin เนี่ยนะฮะแล้วก็กลายเป็นสินทรัพย์ Bitcoin Ethereum ราคาขึ้นมาถึงตรงนี้หลังจากนั้นเกิดวิกฤตอะไรฮะธนาคารล้มใช่ไหมราคาขึ้นอ่าร่วงลงแล้วกลับมาขึ้นอีกอันนี้คือเขาวิเคราะห์จุดร่วงนะฮะหลังจากนั้นมาก็คือเกิด เอ่อ เซกนะฟ้องบรรดา Exchange ต่างๆนะเอาคอยต่างๆเนี่ยหกสิบเอ็ดเอาคอยล่วงกลับลงมาตรงนี้แล้วขึ้นไปอีกแล้วก็กลับลงมาตรงนี้ลงมาไม่มีเหตุผลนะหลังจากนั้นมานะราหูย้ายนะสิบเจ็ดตุลาหกหกคราวนี้ไปยาวเลยเห็นไหม นี่ราหูย้ายในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมพูดอยู่เสมอว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสเข้ากับราหูเนี่ยมันเหมือนเอาง่ายๆพระกับพระกับโจรน่ะนะตำรวจกับโจรน่ะอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งมันฟัดกันน่ะเหมือนคนเอาปืนมา ยิงแลกกันน่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยราหูไปแล้วมันมีแต่ดาวพฤหัสอย่างเดียวมันก็ขึ้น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 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้ว เอฟ ที เอ็กซ์ ก็อนุมัติ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ในช่วงนี้เนี่ยราคาไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นในทางเทคนิค ในทางเทคนิคของมันเนี่ยจะมีช่วงตั้งแต่วันที่เก้าใช่ไหมเก้ามกราถึงยี่สิบห้านะดาวพฤหัสนะ ยูเทิร์น ยี่สิบห้ามกรานะดาวพฤหัสเดินเป็นปกติ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ตัว Grayscale เองจะต้อง convert เหรียญนะฮะมาเป็นไอ้ Bitcoin Trust เนี่ยมาเป็นไอ้ตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ มันก็จะเห็นการโอน Bitcoin เข้ากระดาน Coinbase อยู่เนืองๆนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา Ripple เองดูไปนะฮะบางคนคาดการไปสามร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าดอลลาร์นะส่วน Bitcoin เปรียบเทียบนะมีการเปรียบเทียบเมื่อปีเอ่อสองพันสิบสาม อันนี้สองพันสิบสามนะเอ้ยสองพันสิบหกนะสิบหก สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็มาเปรียบเทียบสองพันยี่สิบฉะนั้นเนี่ย อัน จริงๆอันล่างเนี่ยมันคือของเก่านะอันนี้อันบนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็จะผงาดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะเอาว่ากันไป อันนี้ก็เป็นบิตคอยนะก็เป็นมุมมองอันนี้เป็นขา buy แล้วนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น bear market อันนี้เป็น bull market ตอนนี้เนี่ย เข้าโซน bull market แล้วคือสีเขียว นะบางคนถามบอก bull market ยังก็ก็กราฟเนี่ยอันนี้บอก bull market แล้วกราฟอันนี้นะเฉพาะอันนี้นะอันอื่นก็จริงๆเขาก็บอกว่า bull แล้วเพราะมันเส้นไอ้ golden cross มันตัดกันแล้วนะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ Bitcoin นะ อ่าอันนี้เป็น Ripple นะฮะอย่างที่บอกนะทำชนะการเลือกตั้งแบบชั้นต้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของประเทศเขาแต่มีเรื่องหนึ่งซึ่งสำคัญนะ ก็อย่างที่บอกแหละฮะว่า X ได้รับการ อ่าใบอนุญาตในยูทาห์นะแล้วตอนนี้ To เอ่อ ที ยู เอส ดี นะเออหลุด depeg นะหลุด peg เออเห็นไหม ไอ้พวกนี้หลุด peg หลุด peg บ่อยๆเนี่ยลูน่าในอนาคตอาจจะกลับมานะเนี่ย คือเหมือนเอาง่ายๆให้ stablecoin เก่าๆมันตายให้เฮี้ยนก่อนนะนะพอตายเฮี้ยนแล้วไอ้ stablecoin เก่านะที่ถูกปรับปรุงให้มันดีแล้วเนี่ยก็คือทำสภาพคล่องทำตัวหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันให้มัน เขาเรียกว่า stable เนี่ยนะฮะมันมั่นคงคือย่ำพื้นจนฐานแน่นนะนะแล้วมา peg กันเนี่ยตุ้มนะพุ่งกระฉูดเลยคราวนี้นะฮะตลาดแตกนะก็คือให้พวกนี้เผชิญกับอะไร เอ่อ stablecoin ที่นะอยู่ปัจจุบันจะต้องเผชิญในเรื่องกฎหมาย นะเพราะว่าวันนี้สหประชาชาติเองเนี่ยออกแถลงการว่า stablecoin เนี่ยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแหล่งฟอกเงินเห็นไหมสหประชาชาติพูดแล้วนะมีข่าวนะฮะรู้สึกผมแชร์ไว้อยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ข่าวดี ฉะนั้นไอ้พวกที่อยู่ก่อนกฎหมายออกเนี่ยอันตรายนะออกของเราเนี่ยจะออกตามกฎหมายคือกฎหมายมาแล้วเราออกนะก็ถือว่าเราปลอดภัยคือราหูจะไม่ย่ำเป็นครั้งที่สองคือราหูเดินเลยไปแล้วนะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ถูกราหูทับอีกรอบนะ ก็ดูกันนะดูกันนะส่วนอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมพูดไปแล้วนะว่าคุณจัสตินซันอยู่เบื้องหลังนะของรอยชี้ เอ่อโซลาน่าเองจะขายโทรศัพท์ครั้งที่สองอันนี้ก็อาจจะบ้องพุ่งอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะฮะเรื่องความปลอดภัยนะก็เป็นการทำงานของคุณเหงียนนะอ่านดีๆนะสิ้นสุดการรอคอยกัส Binance นะประกาศเปิดอย่างเป็นทางการอ่าว่าไปอันนี้ก็ธงชาติไทยปลิวไสวสวยงามสง่านะเอออยู่ใน Binance อ่าอันนี้ก็เป็นทรงของตัว Luna Sea นะมีแนวโน้มไปในทิศทางขึ้นตอนนี้เส้นตัดกันแล้วนะก็ดูกันไปว่าจะขึ้นหรือไม่อันนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการอัปเกรดความปลอดภัยเพื่อให้ชุมชนนะอันนี้ถือว่าดีอีกอันนึงเป็นเหรียญที่อยู่ใน chain ของเอ่อคอสมอสนะฮะก็เป็นเหรียญชิวาว่านะซึ่งเป็นหมาของโดนะใครสนใจก็ไป ไปอาราธนามาติดพอร์ตไว้นะแล้วแต่ความพอใจของคุณอย่างที่บอกนะฮะกลต.เห็นชอบในการเลื่อนพิจารณาคดีอันนี้เป็นผลดีกับเรานะส่วนฮ่องกงเองก็จะอนุมัติ spot Bitcoin ตามมานะอ่าอันนี้เป็นการพูดถึงตัว เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยอาจจะได้รับการอนุมัติ spot Bitcoin เอ้ย spot นะ spot อี ที เอฟ นะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna Sea ในวันนี้